อยากให้หน้าดูแบบคมขึ้นอะ
อืม
firm กระชับขึ้นคมขึ้น
อืม ได้อีกไหมครับมีอีกไหมครับคุณหมอมีอีกไหมคะมีอีกไหมคะ ทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ หน้าสดแบบสดจริงๆนะคะทุกคนมีแค่ขนตาอย่างเดียวคุณหน้าสดแบบโอ้ my god มากสดจริงๆค่ะทุกคนวันนี้นะทุกคน เราจะพาทุกคนไปทำสวยเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเราเนี่ยตั้งแต่โควิดรอบเนี่ยรอบห้ามาเนี่ยฟลุ๊คไม่ได้มา เอส แอล ซี นานมากแบบหลายเดือนคิดถึง เอส แอล ซี มากคิดถึงคุณหมอคิดถึงทุกคนคิดถึงแม่บ้าน เอ แอล ซี คิดถึงทุกหน้าที่ทุกตำแหน่งคิดถึงหมดเลยนะคะเพราะว่าเราเป็นลูก เอ แอล ซี นั่นแหละแต่วันนี้ค่ะ Hi Bitch ฟลุ๊ค กะล่อน comeback แล้วค่ะทุกคนกลับมาที่ เอ แอล ซี นะคะวันนี้บอกเลยว่าทำสวยไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวไหนไม่สวยเพิ่ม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 ตัวไหนสวยอยู่แล้วเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะเราจะใช้คำว่าหยุดสวยเพราะทุกคนสามารถสวยขึ้นได้ตลอดนะคะต่อให้สวยแล้วก็สวยได้อีกนะคะมันคือความมั่นใจของเรานะคะเราสามารถทำอะไรก็ได้บนใบหน้าของเรานะคะจะบอกว่าวันนี้ เราจะฉีดทุกอย่างที่ขวางหน้าเราไอที่คิวได้หมอได้ยาว่างฉีดมาเลยค่ะยัดเข้ามาบนหน้าเลยแต่จะยัดแค่ไหนก็อยู่บนพื้นฐานความเหมาะสมที่คุณหมอเขาแนะนำด้วยนะไม่ใช่แบบยัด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 อย่างเดียวอะไรที่มันเยอะไปมันก็ไม่ดีนะคะทุกคนอ่ะวันนี้นะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าฟลุ๊คทำอะไรบ้างแต่หลักๆเลยก็คือฉีดปากแน่นอนเพราะปากแบบแฟบหมดแล้วนะคะแต่คิดถึงมากอยากฉีดหน้าแล้วค่ะคิดถึงเข็มทุกคนคะตอนนี้เราอยู่กันที่ เอส แอล ซี เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะคุยกับคุณหมอก่อนกรุบกริบว่าแบบว่าเออจะยังไงจะต่อขนตาเพิ่มไหมหรืออะไรไม่ใช่ฮะ
ที่หมอคิดว่าทำได้เอางี้แล้วกันเนาะอยากให้หน้าดูแบบคมขึ้นอะ
อ่ะ อืม
firm กระชับขึ้นคมขึ้น
อืม ได้สิคุณหมอ
เวลาแบบหน้าตรงหน้าข้าง
อ่า อ่า
ต้องสวย
อ่า
สวยหมด
ทุกมุม
อ่าเก็บให้ผิวละเอียดขึ้น
อ่า อ่าได้อีกไหมครับมีอีกไหมครับคุณหมอ
ดีไหมคะ เส้น
อ่ายังไง
เส้นเนี่ยให้มันดูตึง
อ่ามีอีกไหมคะ
อืม นี่
อ่าตรงไหนอีกอ่ะคุณหมอเริ่ม
ใต้ตา
อ่า
ปึ๊บขึ้นมาเลย
มีอีกไหมคะ
พอแล้ว
<laughs> คุณหมอเก๋นะคะไม่เคยเจอกันเลยคุณหมอสวัสดีนะคะคุณหมอ
ดีค่ะ
จำหนูได้ไหมคะ คุณหมอทำแมสได้ไหมอ่ะ
ก็โชว์หน้านิดนึงไงเดี๋ยว
แกงมากเลยอ่ะคุณหมอ ทุกคนคะเรามาทำกันอย่างแรกก่อนเลย Line Lift ค่ะทุกคนเป็นการยกกระชับหน้าล่าสุดจาก เอส แอล ซี เลยค่ะทุกคนนึกง่ายๆเลยก็คือว่าใครอยากทำ Ulthera เนี่ยอันนี้คือจะเป็นลูกของ Ulthera อีกทีหนึ่งอ่ายังไงเป็นลูก Ulthera อีกทีหนึ่งก็คือจะเป็น feel เหมือนแบบยกกระชับเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้อยู่นานเท่ากับ Ulthera อะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่ว่าไม่เจ็บแล้วก็ไม่ต้องแปะยาชาซึ่งวันนี้ฟุกไม่ได้แปะยาชานะคะ
อาจจะรู้สึกแต่ทนได้
เนี่ยโดยเหมือนจะรู้สึกนะแต่ฟุกรู้สึกมันยังไม่เจ็บเท่าไหร่
ยังไม่
อ๋อยังไม่ได้ทำเป็น cleansing
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
ได้ไหมคะ เจ็บไหมคะ
ได้ค่ะคุณหมอไม่เจ็บค่ะ
เก็บหน้าแบบตรงนี้เลย
ได้ค่ะอันนี้ฟุกไม่ได้แปะยาชานะคะคือไม่เจ็บทนได้
ตึงขึ้นแล้วค่ะ
อ๋อเห็นเลยเหรอคะคุณหมอ
เนี่ยค่ะ ยิงไปมันก็จะมีความแบบตรงนี้ค่ะ
นี่ ไม่ได้ตัดต่อเนาะเราไม่ได้ตัดต่อเลยนี่เรื่องจริง
ค่ะ มาแล้วชัดกว่าเดิมอีกนะคะจากอีกฝั่งนึงอ้าว
คุณหมอยังไงเราเสร็จครึ่งหน้าแล้วยังไง
The line คมขึ้นดูกระชับเข้าไปเลย
อืมระวังนะคุณหมอมันจะบาด คมคม
ทำให้เขาดูหน่อย นะคะ ทำไปทั้งหมดกี่ช็อตดีไหม ไม่เกี่ยวนะไม่กี่หมื่นกี่ครั้งที่คุณหมอลงมือล่ะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่ หลังเสร็จทันทีนะคะจะเห็นผลประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ประมาณสามเดือนจะเห็นผลแบบชัดเจนทั้งหมดเลยนะคะทุกคนนี่ทุกคนสวยมากๆนี่คือ Line Lift นะคะเป็นเครื่องยกกระชับใหม่จาก เอ แอล ซี ค่ะทุกคนชื่อว่า Line Lift นะคะนี่แป๊บเดียวจริงอันนี้ว่าแป๊บเดียวแล้วไม่เจ็บเลยแล้วก็แบบไม่มีการบวมแดงอะไรทั้งสิ้นนะคะมันเครื่องจะมีความรู้สึกว่าอุ่นๆตอนทำแล้วก็ไวมากๆนะคะนี่ทุกคนคะต่อไปนะคะยังไม่หยุดค่ะทุกคนเป็น Glow Code ค่ะล่าสุดจะไม่ผิดมาทำก็คือแปดพฤศจิกายนนะคะคุณหมอแอมค่ะทุกคนในก็สองเดือนกว่าๆแล้วนะคะอยากดึงเข้าดึงออกอะไรทำได้เลยค่ะตามสบายคุณหมอ
สวย
Glow Code นี่หลักๆแล้วแบบง่ายๆภาษาแบบเยแก้วเยคำพูดแล้วเข้าใจได้เลยคืออะไรคะคุณหมอ
เป็นการฉีดวิตามินให้ผิวหน้ากระจ่างใสค่ะ
อ่า อืมฉีดปุ๊บสวยปั๊บเลยไหมคะคุณหมอ
ก็สวยเลยค่ะเดี๋ยวรอดูน้องฟลุ๊คนะคะ
อ่า ได้ค่ะคุณหมอ
Again, which will help to brighten your
คือเวลาแต่งหน้ามันจะแบบมันจะดูผ่องขึ้นนะคะเวลาผิวมันจะเรียบเนียนขึ้นแล้วมันแบบมันดูใสๆขึ้นมัน everyday look เนี่ยคือลงแค่คอนซีลเลอร์ใต้ตาคือจบได้เลยผิวที่อื่นคือโชว์เปลือยไปเลย
ดีเองไง
ใช่ ตามไม่ได้ปุ๊บเอาปุ๊บฝากเลยถึงใครของตัวเองก่อน
เริ่มเลยนะ
ได้เลยครับทุกคนคะตอนนี้ฟลุ๊คฉีดโกโคสเสร็จแล้วนะคะคุณหมอคุณหมอเล่าหน่อยวันนี้ยังไงเราใช้กันยังไงกี่โดสกี่ใจ
สี่โดสค่ะ
อืมเป็นคุณหมอก็คือความฉ่ำนั่นแหละความฉ่ำมันจะลงทุกอย่างอยู่ในโกโคสหมดแล้วแต่งหน้าติดสวยแน่นอน
ถ้าดูตัวจริงอะค่ะ ตอนนี้หน้าฉ่ำมากๆเลยค่ะ
อืม ถ้าใครนึกภาพไม่ออกว่าจะ before เป็นแบบนี้ after แบบไหน after แบบนี้ค่ะคุณหมอค่ะคุณหมอขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ฉ่ำมากกลับบ้านแล้วคุณหมอพอละ
ได้เลยค่ะ
มีอีกสี่หมอที่รออยู่มีอีกสี่หมอที่รออยู่ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปต่อกันค่ะวันนี้จะไม่หยุดเราหิวเข็มมากๆวันนี้นะคะทุกคนคะสุดท้ายนะคะวันนี้สุดท้ายแล้วเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยคือการฉีดฟิลเลอร์ค่ะทุกคนคิดถึงมากจะไม่เรียกคุณหมอนะขอเรียกเป็นคุณแม่แล้วกันคุณแม่ดาววันนี้วันนี้เจอคุณหมอดาวนะคะดีใจมากๆล่าสุดนะคะทำไปน่าจะเป็นกรกฎาน่าจะหกเดือนได้แล้วปะวันนี้ก็คร่าวๆที่คิดไว้คือฟลุ๊คก็อยากได้ช่วงแบบว่าเออมันมีชื่อแล้วนี่แต่ก่อนที่ฟลุ๊คทำใหม่ๆเลยช่วง
ใช่
สองปีก่อนสามปีก่อนยังไม่มีชื่อเลยตอนนี้มีชื่อแล้วคืออะไรพี่พลอย
Hollywood Scout
อ่า Hollywood Sculpt นะครับเป็นการฉีดหน้าแบบให้หน้าแบบ Hollywood แบบใส่ฝอก็คือมีแบบ cheekbone มี jawline ต่างๆให้มันชัดนะฮะเพราะหลายคนคิดว่าการเหนียงอะต้องแบบไปฉีด fat อย่างเดียวจริงๆแล้วการเติมแบบฟิลเลอร์ให้เป็นแบบ jawline อะเหนียงมันจะหายเข้าไปด้วยนะคะทุกคนหน้ามันกรอบหน้ามันจะชัดมากๆเวลาแต่งหน้าเหมือนตรงเนี้ยมันเริ่มหายตรงเนี้ยให้แบบมันดึงขึ้นมาถึงเนี้ยมันดึงขึ้นมาถึงเนี้ยอ่าให้โหนกเราอะชนหน้ากล้องไปเลยเวลาคุยกันนะฮะแล้วก็ปากค่ะทุกคนปากจะให้คุณหมอเติมปากให้อีกนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่าปากเนี่ยนานแล้วพอเราคิดถึงคุณหมอสุดๆ
อย่างได้เลยค่ะ
เจอสครับรอบที่สอง
อย่างเงี้ยครับ
รอบที่สาม
ไปหาถ่ายมุมไหน
แต่ว่าเราอยากให้ดูจริงๆ นะแบบนี้เลยนี่คือจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่หน้าเป๊ะปังปัวอยู่แล้วนะ
ไวมาก
ฮะเดี๋ยวแล้วเราเหรอหนูงงมาก
เนี่ยคือตอนนี้เขาพูดเก่งแล้วนะจำได้ว่าตอนเจอครั้งแรกนี่ต้องบอกฟุกเอาไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ หรอหรอ
ใช่เราเป็นคนเห็นเขาว่าเขาเหมาะกับอย่างนี้แล้วตอนนั้นอะยังไม่ไว้ใจเราขนาดนี้
ค่ะ
คือหน้าหนูอะเรียวมากแต่ก่อนแล้วคุณหมอบอกว่ามันจะใหญ่ขึ้นนะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่รู้ว่าพอคุณหมอฉีด
อย่างนี้เลยนะ ใส่เลย
แบบนี้แหละ
flukkaron
เออ ขออนุญาตพี่พี่พาคานุเดียวคุณหมอฉีดแค่แป๊บเดียวเท่านั้น
ฝอ
พูดนี้ หนูว่า
เลย
อยาก
รอเลยคุณ
โอ้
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 โอ้เกิดอะไรขึ้น
ปากค่ะมาตอนไหนไม่รู้
มาแล้ว
อุ๊ยดีมากเลยอ่ะ
I love หัวใจ
จริงๆอย่างฟุกอะเสริมหน้าผากก็อาจจะไม่ชอบ
ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะฉีดยังไงนี่คุณหมอเลยมาดีไซน์ล่าสุดให้คือครั้งที่แล้วที่หกเดือนที่แล้วที่หมอทำตรงนี้ให้อ่ะคือยังอยู่แล้วสวยแบบมันดูแบบสวยมากแต่เนี้ยคุณหมอดี่ไซน์ให้เข้ากับฟลุ๊คเลยแบบว่าให้แบบเป็นแบบกระดูกกระดูกดูแบบโมเดลโมเดลนางแบบฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะขออนุญาตเรียกคุณแม่นะคะ
ก็ อันนี้ใช อุ้ยพอนะคะ นี่วันวาเลนไทน์นะคะ
มาถ่ายรูปกันค่ะโอเคค่ะทุกคนหลังจากฉีดหน้ามาเป็นไงบ้างเนี่ยก็เกือบหนึ่งเดือนนะครับฟูจะให้ดูว่าการฉีดฟิลเลอร์โหนกแก้มกรามนี่มันเห็นผลเลยนะไม่ต้องรอกี่เดือนก็ตามอ่ะดูนะ เห็นป่ะดูดิ นี่คือหน้าสดนะฮะให้ดูความกรามของความโหนกเห็นปะ อืมดูดิ ดูดิ นี่คือปากล่างนะคะ ที่ฉีดมาคือหมอดานะฮะหมอดาทำได้คนเดียวนะคะนี่ฟลุ๊คฉีดปากล่างมาแล้วก็กรามกับโหนกการฉีดแบบนี้เขาเรียกว่า Hollywood Sculpt นะฮะที่ เอส แอล ซี นะฮะทุกคนนี่อืมน่าเวอร์มากนั่นแหละค่ะใครอยากเป็นแบบสายฝอชอบแบบด้านฝอเลยชอบแต่งหน้าฝอๆหนักๆอะไรเงี้ยก็สามารถไปปรึกษาได้นะคะทาง เอส แอล ซี Clinic เลยว่าแบบมันควรทำยังไงปริมาณเท่าไหร่หรืออะไรเงี้ยมันแล้วแต่บุคคลนะคะไม่เหมือนกันนะคะทุกคนก็ลองไปต่อได้ทางนี้นั้นก็ต้องขอบคุณทาง เอส แอล ซี Clinic มากๆนะคะที่มอบความสวยให้ฟลุ๊คตลอดมานะคะหลายปีมากๆเลยที่เป็นแบบลูกรัก เอส แอล ซี นะคะทุกคนนี่ฝอมากนะคะยังไงนะก็ฝากไว้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่ติดตามคลิปนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชอบคลิปนี้มากอย่าลืมกด subscribe ช่องนี้มากน้องจะกระดิ่งกริ๊งกริ๊งใจให้คุณด้วยค่ะสวัสดีขอตัวลาก่อนนะคะบ๊ายบาย